สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Seven Knights คาคาวกันอีกครั้งครับ วันนี้นะครับ ก็ไม่ได้มารีวิวตัวละครครับผม แต่จะมารีวิวประดับครับหรือว่าแหวนนั่นเองครับเครื่องประดับนะครับ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวนะครับ ก็จะสามารถใส่ประดับได้1ชิ้นครับนี่อย่างนี้ครับช่องนี้นะครับ อาจจะเป็นรูปแหวนรูปต่างหูนะไม่ใช่เกมนะครับคนละช่องนะครับอันนี้เป็นประดับนะครับ นี่นะครับ นี่ครับข้างล่างซ้ายมือนะครับก็จะเป็นประดับนะครับ ก็จะสามารถใส่ได้1ชิ้นนะครับ ตัวเราก็จะไป รีวิวประดับกันดีกว่า นะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับประดับนี่ครับพวกแหวนทั้งหลายนะครับ บางคนอาจจะได้ drop บางคนอาจจะได้เลือกครับแหวนมันมีอะไรบ้างนะครับแต่ละอันนะครับเริ่มจากอันแรกเลยครับนี่ครับแหวนง่ายๆครับ อันนี้ครับไม่มีอะไรมากครับ นี่ครับสังเกตดูข้างล่างนะครับนี่เป็นด่านที่ drop แหวนนะครับก็คือ 10/1 10/10 นะครับก็ลองไปหาดูนะครับ อันแรกเขาเรียกว่า ตามที่เรียกกันนะว่าแหวนชุบนั่นเองครับ แหวนชุบก็เลยแหวนชุบก็คือเมื่อตายแล้วครับ จะฟื้นขึ้นมาด้วยเลือด 100% ครับนี่ครับระดับ6ดาวนะครับ นี่ครับ5ดาวก็ 50% นะครับ4ดาวก็ 25% เนี่ยครับ ถ้าใครมี6ดาวก็ฟื้นขึ้นมาเลือดเต็มประมาณนะครับแหวนชุบ นะครับ อันนี้ drop จาก 10/1 10/10 นะครับอันแรกนะครับนี่ก็คือ รูปร่างก็คือแหวนชุบคืออันนี้นั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหายาก drop ยากนะครับนานๆจะมีให้เลือกสักทีนะครับ ก็เหมาะสำหรับใส่ ตัวพลิกเกมนะครับ ส่วนมากจะใส่สำหรับตัวพลิกเกมนะเพราะว่ามีแหวนชุบนี่มันสามารถจะ พลิกเกมได้นะในเกมที่เรา เป็นรองนะครับ บางทีเห็นนะครับเห็นมันใส่มาทั้ง5ตัวเลยแหวนชุบ นะครับ ก็สำหรับ ตัวนี้ครับ ก็เป็นแหวนที่หายากใครมีก็ ควรจะเลือกตัวที่ใส่ดีๆครับ <laughs> เหมาะสำหรับลง arena ครับตัวนี้นะครับตัวที่คิดว่า ตัวที่เราเน้นลง arena แล้วเป็นตัวหลักตัว damage ของเรานะครับตัวนี้นะครับ ควรที่จะใส่แหวนนี้เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะพลิกเกมนะครับอย่างเช่นนะครับพวกไข่อย่างนี้นะครับ ถ้าใครมีไข่ก็ใส่ไข่เข้าไปครับ ทีโอหรือไม่ก็ถ้ามี5วงก็ใส่เข้าไปหมดเลยครับตัวที่เราเน้น arena นั่นแหละครับตัวนี้นะครับ ตัว damage หลักนะครับสามารถตายแล้วฟื้น แล้วก็เลือด 100% นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าดีทีเดียวแต่ค่อนข้างหายากนะครับ ประดับอันที่2ครับรูปร่างมัน ต่างหูหรือว่าตุ้มหูนะครับ อันนี้นะครับ ก็คือ ประดับ ดูดเลือดนั่นเองครับนี่ครับ อันนี้นะครับ จะสามารถดูดเลือดเนี่ยครับ4ดาวก็ 10% นะครับ5ดาวก็ 20% นะครับ6ดาวก็ 30% นะครับ จากการโจมตีธรรมดานะครับสามารถดูดเลือด 30% จากการโจมตีธรรมดานะครับตัวนี้นะครับ ประดับนี้นะครับ ก็ธรรมดาครับเหมาะสำหรับตัวดูดเลือดนะครับ ก็ drop จาก 10 เท่า 1 10 เท่า 10 เหมือนเดิมครับ ก็เท่าที่เห็นมานะครับตัวนี้นะครับใส่กับ ตัวเดลโลน Awake ครับเพราะว่า Awake แล้วเลือดมันเหลือแค่1ครับแต่ถ้าใส่ประดับดูดเลือดเข้าไปตัวนี้นะครับ สามารถดูดเลือดได้จากการโจมตีปกติของมันครับ นะครับ ถือว่าดีทีเดียวนะครับ ทำให้เดลโลนมันถึกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ บางคนก็เห็นเท่าที่เห็นนะครับใส่เข้าไปให้เดลโลนนะครับ Awake ซึ่งสามารถดูดเลือดได้นะครับตัวนี้ หรือไม่ก็ เซอินผมก็ใส่นะตัวนี้นะครับ เซอินโจมตีธรรมดามันก็หนักอยู่แล้วครับเซอินนะครับ นี่ครับ ก็สำหรับ เหมาะสำหรับตัวที่บางๆนะครับบางๆพอที่จะยื้อได้นั่นแหละครับ <laughs> ยื้อ damage ยื้อคียื้อ turn ยื้ออะไรได้ครับตัวนี้นะครับโจมตีธรรมดานะครับ ตัวนี้ เหมาะสำหรับตัวที่ สายโจมตีธรรมดานั่นเองครับเพราะว่ามันดูดเลือดจากการโจมตีธรรมดานะครับ skill มันไม่ดูดนะครับตัวนี้ นี่ก็คือ ประดับดูดเลือดนั่นเองครับเป็นรูปคล้ายๆตุ้มหูนะครับเนี่ยที่6ดาวก็ 30% นะครับ ต่อไปครับ ก็เป็นแหวนนี่ครับ อันนี้ก็คือ ประดับ critical นะครับแหวนนี้นะครับ นี่ครับที่4ดาวก็ เพิ่ม damage cri นะครับ 10% นะครับ5ดาวก็ 20% นะครับ6ดาวก็ 30% อันนี้นะครับ เพิ่ม damage critical นะครับเมื่อติด critical จะเพิ่ม damage critical นะครับ ก็เหมาะสำหรับตัวที่โจมตีแรงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับสาย damage จากการโจมตี ธรรมดากายภาพนะครับนี่ตัวนี้นะครับ สามารถเพิ่ม damage cri ได้นะครับ ตัวที่มี critical อยู่ในตัวนะครับ ก็หลายๆตัวเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ก็6ดาวก็เพิ่มอีก 30% ก็ถือว่า สามารถเพิ่ม damage ได้ครับ นะครับ มาตัวต่อไปครับรูปร่างเหมือนเข็มขัดนะครับอันนี้นะครับ ก็เข็มขัด <laughs> ไม่ใช่ประดับหรอกเข็มขัด เพิ่ม damage นะครับโจมตีธรรมดาแล้วก็ skill นะครับ 20% อันนี้นะครับ ทั้ง โจมตีธรรมดาและ skill นะครับอันนี้ 20% นะครับ ที่ 6 ดาวนะครับไม่ใช่4 ดาวนะครับ 20% นะครับก็ drop จาก 10/1 10/10 นะครับด่านหนึ่งนะ 10/1 10/10 ถ้าใคร ก็ไปฟาร์มหากันดูนะครับเผื่อมันจะหล่นนะครับทุกอันนะครับ ส่วนมากจะ 10/1 10/10 นะครับทุกอันนะครับ ประดับทุกชิ้นนะครับแล้วแต่มันจะสุ่มมาให้นะครับ อันนี้ก็ที่4 ดาวก็ เพิ่ม damage นะครับ โจมตีกายภาพแล้วก็ skill นะครับก็ 5% นะครับ5 ดาวก็ 10% นะครับ6 ดาวก็ 20% นะครับอันนี้ ก็ ตัวไหนที่ skill แรงๆนะครับก็เนี่ยครับเพิ่ม damage ขึ้นมาได้อีกนิดหนึ่งนะครับก็ 20% นะครับตอนนี้ วงต่อไปครับก็เป็นแหวนอีกแล้วครับ อันนี้นะครับ ก็เป็นแหวนเพิ่มพลังป้องกันนะครับ ก็ที่6 ดาวก็เพิ่มพลังป้องกันอีก 15% นะครับ5 ดาวก็ 10% นะครับตอนนี้ อันนี้ก็ 5% นะครับก็ เหมาะสำหรับตัวบางๆนะครับเพิ่มนะครับ เพิ่มตัวบางๆนะครับตอนนี้นะครับ ตัวไหนที่มันบางๆก็เพิ่มพลังป้องกันเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ หรือไม่ก็ถึกตัวถึกอยู่แล้วก็เพิ่มเข้าไปอีกครับให้มันถึกยิ่งขึ้นครับตอนนี้นะครับประดับเพิ่มพลังป้องกันนะครับ ตอนนี้ ถ้าใครมีนะครับถ้าใคร drop ได้ก็ลองใช้มันก่อนครับ ตอนนี้นะครับ ก็น่าจะสามารถทำให้คุณถึกขึ้นครับตัวบางๆก็ทำให้ถึกขึ้นอีกนิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับแนะนำว่านิดนึง ก็ไปรวมกับเกาะกับพวกเกาะพวกอะไรที่คุณใส่ด้วยนะครับ ไม่ใช่ไปใส่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วมันจะถึกขึ้นนะก็ไปรวมกับค่าพลังป้องกันของตัวคุณเองด้วยนะครับ ก็เหมาะสำหรับตัวที่ถึกก็ทำให้มันถึกขึ้นไป หรือไม่ก็ตัวบางๆก็ทำให้ มัน ถึกขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ต่อไปครับ อันนี้ครับ นี่ครับ นี่ก็คือ เพิ่มโอกาสติด critical ครับเหมือนต่างหูอีกแล้วครับอันนี้นะครับ เพิ่มโอกาสติด critical นะครับ ไม่เหมือนอันนี้นะครับอันข้างบนอันนี้คือ เพิ่ม damage cri นะครับ critical นะครับเมื่อติดนะครับ อันนี้จะเพิ่ม damage critical เมื่อติด critical นะครับแต่นี่ อันนี้คือเพิ่มโอกาสติดนะครับ critical นะครับคนละอย่างกันนะครับ อันข้างบนจะเพิ่ม damage จาก critical อันนี้จะเพิ่มโอกาสติดเลยครับตอนนี้นะครับ สำหรับตัวที่โจมตีธรรมดานะครับ ทำให้มันติดคิ อย่างนั้นแหละครับ นี่ครับเพิ่ม damage critical นะครับตอนนี้ก็ที่4ดาวก็ 5% นะครับ ที่5ดาวก็ 10% นะครับที่6ดาวก็ 20% ก็ถือว่า แรงนะครับถ้ามันติดคีมา 20% นี่ก็ถือว่าแรง แรงเลยนะครับสำหรับตัวที่โจมตีหนักๆนะครับตัวนี้ ก็ใครมีก็ลองไปใช้ดูนะครับ ก็อาจจะทำให้ทำ damage ได้ดีขึ้นนะครับตอนนี้ ต่อไปครับ เป็นรูปมันสร้อยครับตัวนี้นะครับ ก็คือ เพิ่มโอกาส บล็อกนั่นเองครับตอนนี้ เพิ่มโอกาสบล็อกนะครับ ติดบล็อกนะครับ 20% นะครับบล็อก damage นะครับ 20% ตอนนี้ครับ ก็ที่4ดาวก็เพิ่มโอกาสติดบล็อก 5% นะครับ ที่5ดาวก็ 10% นะครับ ที่6ดาวก็ 20% นะครับก็เหมือนเดิมครับ นี่ครับ ก็มีโอกาส drop จากด่าน 10/1 10/10 ครับก็ลองไปหาฟาร์มกันดูครับ นะครับอันนี้ก็เพิ่มโอกาสติดบล็อกนะครับก็สามารถบล็อก พลัง บล็อกการโจมตีของฝั่งตรงข้ามได้นะครับตอนนี้ ตัวต่อไปครับก็นี่ครับ เหมาะสำหรับ เป็น option ประดับนะครับโจมตีจุดอ่อนอันนี้ <laughs> นะครับเพิ่มโอกาสตีติดจุดอ่อนนั่นเองครับตอนนี้นะครับ เนี่ยครับ ผมสังเกตดูนะ option นี้นะครับตัวไหนเลือดน้อยมันจะโจมตีตัวนั้นนะครับ เลือดน้อยที่สุด ในทีมนะครับตัวนี้นะครับ เวลาที่บวกกันไปสักระยะหนึ่งตัวไหนเลือดน้อยที่สุดนะครับตัวนี้ นะครับ เวลาที่ติดโจมตีจุดอ่อนอย่างซีอินผมเนี่ยจะไปสับตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะครับผมก็ใส่ประดับนี้เหมือนกันนะครับโจมตีจุดอ่อนเข้าไปนะครับ อันนี้ครับที่6ดาวก็ เพิ่มโอกาสโจมตีจุดอ่อนก็ 20% นะครับ5ดาวก็ 10% นะครับ4ดาวก็ 5% ครับอันนี้นะครับใครมีก็ลองใช้ดูครับสำหรับตัว damage หนักๆนะครับ ต่อไปครับแหวนไม่ใช่แหวนสร้อยรูปลักษณ์ ขยิกขยืออย่างนี้ครับ อันนี้ก็คือ เพิ่มโอกาสโจมตีสวนกลับครับตอนนี้นะครับมีโอกาสโจมตีสวนกลับนะครับ 20% นะครับที่6ดาวนะครับแหวนตัวนี้ไม่ใช่แหวนประดับอันนี้นะครับเป็นสร้อยนะครับ คล้ายๆสร้อยนะ ที่5ดาวก็ 10% นะครับ ที่4ดาวก็ 5% นะครับ นะครับเพิ่มโอกาสโจมตีสวนนะครับก็คือเขาตีเราก็มีโอกาสสวนนะครับตีเราสวนนะครับ เหมือน skill สวนกลับของไปลงนะครับคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ เราโดนโจมตีแล้วก็สวนครับนอกจากเราจะติด stun นะครับ สวนไม่ได้ครับนี่ครับ อันนี้เพิ่มโอกาส 20% นะครับที่6ดาว ก็ลองใช้กันดูครับ อันนี้เป็นเข็มขัดอีกแล้วครับ เข็มขัดอันนี้ครับ ก็ เพิ่มเลือด 20% นะครับอันนี้ เพิ่มเลือดขึ้นมาอีก 20% นะครับ ก็ที่6ดาวนะครับจะเพิ่ม 20% นะครับ ที่5ดาวก็ 10นะครับที่4ดาวก็ 5% นะครับ ก็ตามนี้ครับ ก็เหมาะสำหรับสายถึกนั่นแหละครับ <laughs> สายถึกหรือว่าตัวบางๆอยากจะเพิ่มเลือดขึ้นมาถ้าใคร drop ไล่ก็เราใช้ไปก่อนอันนี้นะครับ ที่6ดาวก็เพิ่ม 20% นะครับ นี่ครับ ก็เหมาะสำหรับตัวบางๆนะครับ ใครที่เลือดน้อยๆแต่โจมตีหนักๆครับก็อาจจะเพิ่มเลือดเข้าไปนิดนึงนะครับ ก็ตัวนี้ครับ นะครับ เพิ่ม HP 20% นะครับจาก Max HP นะครับ นี่ครับหรือไม่ก็ตัวถึกๆนะครับ <laughs> ใส่ตัวนี้เข้าไปยิ่งถึกเข้าไปใหญ่นะครับ ตัวนี้แหวนไม่ใช่แหวนครับตัวนี้สร้อยอันนี้นะครับ ดูครับ อันนี้สำคัญเลยทีเดียวครับตอนนี้นะครับ เป็นประดับติดสถานะนะครับ เมื่อโจมตีธรรมดาจะมีโอกาส 30% ครับ ติดสถานนาน2 turn นะครับตัวนี้ นะครับสร้อยอันนี้นะครับที่6ดาวนะครับ มีโอกาส 30% นะครับที่จะติดสถานะ stun 2 turn นะครับ ก็5ดาวก็ 20% นะครับ4ดาวก็ 10% ครับที่จะติดสถานะ stun 2 turn นะครับสำหรับสร้อยอันนี้นะครับก็ถือว่า ดีเลยนะครับตัวนี้นะครับสำหรับตัวที่โจมตีหนักๆแต่ไม่มี นะครับ เอฟเฟกต์ stun ช็อตหรือว่าใบนะครับตัวนี้ นะครับสามารถใช้ได้ครับทำให้ทีมเราได้เปรียบถ้ามันติด stun นะครับ ถ้าเขาไม่มาสะท้อนสถานะมาใส่เรา อันนี้นะครับ ก็คล้ายๆเราจะมี option stun เข้ามาอีกอันหนึ่งนั่นแหละครับอันนี้มีโอกาสติดนะครับ 30% เลยทีเดียวนะครับตอนนี้ ก็ลองไปใช้กันดูครับสำหรับ ตัว damage ของเราครับอาจจะไม่มีตัวสถานะนะครับ อย่างเดียวโลนอย่างเงี้ยครับใส่ตัวนี้เข้าไปก็ตีมันติด stun ทำให้มันได้เปรียบก็ยืนตีฟรีนั่นแหละครับตอนนี้นะครับ ใครมีใคร drop ได้ก็ลองใช้กันดูนะครับเหมาะสำหรับตัว damage นะครับตัว damage โจมตีเร็วๆนะครับ นี่ครับ โจมตีเร็วๆแล้วทำให้มันติดนะครับทำให้ได้เปรียบขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ สำหรับตัวต่อไปครับนี่ครับ option นะครับ เป็นสร้อยนะครับอันนี้สร้อย นะครับสร้อยก็คือ คล้ายๆกับ เมื่อกี้นะครับก็คืออันนี้ จะติดสถานะอัมพาตนะครับ นะครับ อัมพาต2 turn นะครับก็ 30% เนี่ยครับ2 turn ที่6ดาวนะครับ5ดาวก็ 20% นะครับ2 turn นะครับ4ดาวก็ 10% 2 turn นะครับก็เพิ่มความได้เปรียบ ให้ทีมเราอีกนิดนึงนั่นแหละครับ ตีแล้วติดสถานะอัมพาตนะครับประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครมีใคร drop ก็ลองไปใช้ดูครับเหมาะสำหรับตัวที่โจมตีเร็ว damage เร็วๆก็พวกเดลโลนพวกนั่นนะครับ เซอินอย่างเงี้ยครับนะครับ แต่ไม่ก็ทีโอนะครับ ตัวที่ไม่มีเอฟเฟกต์พวกนี้นะไม่มี stun ไม่มีอัมพาตนะครับ ต่อไปก็เป็นสร้อยเหมือนลูกแก้วเนี่ยครับ <laughs> นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็นะครับ เมื่อโจมตีธรรมดาครับ จะมีโอกาสติดสถานะ ช็อตนะครับ2 turn นะครับ ตอนนี้ นะครับ ช็อต2 turn เลยทีเดียวนะครับ ช็อต ก็คงจะคล้ายๆสถานะของไอรีนกับหุ่นกระป๋องหรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกันกับสถานะ stun กับอัมพาตนะครับ ที่6ดาวก็ 30% นะครับ2 turn นะครับ4ดาวก็ 20% ไอ้5ดาวก็ 20% 2 turn นะครับ4ดาวก็ 10% 2 turn นะครับ ก็เหมาะสำหรับ ตัว damage ตัวโจมตีเร็วๆนะครับ ที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์พวก ช็อต stun นะครับ ในตัวเองนะครับ ตัว damage หลักๆก็เดลโลนนะครับเดลพวกเดลโลนพวกดีโอพวกนี้ครับ เอามาแล้วก็มันก็ทำให้ติดช็อตนะครับ แล้วก็ เพิ่มความได้เปรียบให้ทีมเรานะครับ อันนี้นะ ต่อไปก็ แหวนนี่ครับ ก็ติดสถานะเหมือนกันครับตัวนี้ นะครับต่างหูนะครับ ประดับต่างหูอันนี้นะครับ เอาที่6ดาวแล้วกันนะครับ ก็เพิ่มโอกาสติด สถานะใบนะครับ2 turn นะครับเพิ่ม 30% นะครับ ก็คล้ายๆกับ stun ช็อตนะครับสถานะใบก็เหมือน skill ของ เดลโลนนะครับ นะครับ skill บนเดลโลนนะติดใบนะครับไม่สามารถใช้ skill ได้2 turn นะครับ อันนี้ยิ่งดีเลยครับตัวนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น ใบเดียวนะครับ ไม่ใช่ใบหมู่นะ <laughs> ตีตัวไหนติดก็โดนตัวนั้นครับไม่ใช่ว่าตีทีเดียว5ตัวนะครับ อันนี้ก็นะครับ5ดาวก็ 20% 2 turn นะครับ ติดใบ4ดาวก็ 10% มีโอกาส 10% นะครับ ก็ เหมาะสำหรับ ตัว damage ตัวตีเร็วเหมือนเดิมครับนะครับทำให้มันติดใบนะครับ ทีมเราก็มีโอกาส นะครับ สร้างความได้เปรียบ ได้มากกว่า เพราะว่าฝั่งตรงข้ามออก skill ไม่ได้นะครับอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือทำให้ติดใบนะครับถ้าใครมีนะใคร drop ได้ นะครับ ก็ ทุกชิ้นนะครับ มันก็เนี่ยครับ 10/1 10/10 นะครับ ด่านที่ แผนที่นะ 10/1 10/10 นะครับด่าน 10/1 10/10 ก็ลองไปหาฟาร์มกันดูครับเผื่อมันจะหล่น นะครับ หรือไม่ก็เลือกนะครับ เลือกมันจะมี option แหวนไม่เลือก ใครอยากได้อันไหนนะครับ พอใจอันไหนนะครับ ก็ลองเลือกกันดูครับจะใช้แบบไหนนะครับ ส่วนมากก็แหวนชุบนั่นแหละครับ <laughs> คนส่วนมากแหวนชุบนะครับ อันต่อไปครับ อันนี้นะครับ นะครับ ก็เหมือนเดิมครับทำให้ติดสถานะเหมือนกันครับ <laughs> stun ช็อตใบอัมพาตนะครับแต่ว่าอันนี้จะติดสถานะตาบอดนะครับ ตาบอดก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามโจมตีพลาดนะครับตัวไหนติดตาบอด เนี่ยโอกาส ที่จะโจมตีพลาดนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ ติดสถานะตาบอดนะครับก็เหมือนกันครับ 30% 2 turn ที่6ดาวนะครับ5ดาวก็ 20% 2 turn นะครับ4ดาวก็ 10% 2 turn นะครับ ตัวนี้ครับ ก็ถ้าใคร drop ก็เหมือนเดิมครับ ใส่ตัวไหนก็ได้ครับที่มันตีเร็วนะครับตีโจมตีเน้นโจมตีธรรมดานะครับตัวนี้ ถ้ามันติดก็สามารถทำให้ติดสถานะได้นะ ตัวนี้ครับ ตาบอดก็ทำให้โจมตีพลาดนะครับ ก็ใคร drop ก็ลองใช้กันดูครับ <laughs> อันนี้ครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็ เป็นต่างหูนะครับประดับคล้ายๆต่างหูนะครับ อันนี้นะครับเมื่อโจมตีธรรมดาครับที่6ดาวนะครับมีโอกาส 30% นะที่จะ ลบ buff เป้าหมายนะครับ ลบ buff นะครับ ลบ buff เป้าหมายนะ 30% นะครับ 20% นะครับที่5ดาวครับ 10% นะครับก็ลบ buff นะครับ buff พวกไหนนะพวก undead นะครับพวกนี้ แบบส่วนมากมันจะ drop ยากพวกนี้นะครับ โจมตีแล้วลบ buff นะครับคล้ายๆกับมี skill ลบ buff อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ สามารถลบ buff ได้นะครับ อันนี้ครับก็ลองไปใช้กันดูนะครับถ้าใคร drop ได้นะตัวนี้ อันต่อไปครับ อันนี้คล้ายๆสร้อยครับ นี่ครับ ก็ ที่6ดาวครับ เป็นประดับนะครับเร่ง turn นะครับเร่ง turn เป้าหมายตัวนี้ ก็ ที่6ดาวก็มีโอกาส 30% นะครับที่จะเร่ง turn เป้าหมาย1 turn นะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อโจมตีนะครับธรรมดานะครับ อันนี้ มีโอกาส 30% นะครับ5ดาวก็ 20% นะครับ4ดาวก็ 10% นะครับที่จะเร่ง turn เป้าหมาย1 turn นะครับ ถือว่าดีไหมมันก็ ดีอยู่ <laughs> ดีอยู่ระดับหนึ่งแต่ไม่สุดครับตัวนี้อันนี้นะครับ เพราะว่าปกติแล้วนะครับพวก ที่มี turn ทั้งหลายมันก็2 turn ขึ้นไปนะ2 turn 3 turn ขึ้นไป แต่ใครมีก็อยากจะลองใช้ก็ได้ครับแต่อันนี้ผมไม่ค่อยเห็นคนใช้นะ อันนี้นะครับ ส่วนมากมันเร่ง turn น้อยเกินไปนั่นแหละครับ <laughs> ส่วนมาก ทุกทีมันก็มีตัวเร่ง turn ไปอยู่แล้วนะถ้าจะเลือกเขาจะเลือกอันอื่นมากกว่าถ้าเลือกได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ประดับเร่ง turn แล้วกันอันนี้นะครับ ต่อไปอันสุดท้ายแล้วอันนี้นะครับ อันนี้นะครับ เป็นประดับติดเดทนั่นเองครับ <laughs> เมื่อโจมตีธรรมดาครับ จะมีโอกาสติดสถานะเดทนะครับแหวนนี้แหวนรูปหัวกะโหลกนะครับ นี่ครับ ที่6ดาวก็มีโอกาส 30% นะครับที่จะติดสถานะเดท2 turn นะครับ 20% ก็ นะครับมี4 5ดาวมีโอกาสติดสถานะเดท 20% นะครับ4ดาวก็ 10% นะครับ สถานะเดทเป็นยังไงคงไม่ต้องอธิบายนะครับ สถานะเดทก็เหมือนสถานะสั่งตายนะครับ <laughs> แต่ว่าตายช้าครับติดเดทไปแล้วก็เดทซ้ำก็ตายนะครับอันนี้นะครับ แหวนนี้เหมาะสำหรับพวกที่มี จริงๆมันเหมาะสำหรับพวกที่มีติดเดทด้วยนะครับติดเดทในตัวนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับอย่างคริสอย่าง น็อกอเวกนะครับหรือไม่ทีมที่มีตัวสร้างเดทอยู่ในทีมด้วยนะครับ อาจจะไปใส่เดลโลนแต่ว่าในทีมที่มีเดลโลนก็มี น็อกอเวกหรือไม่ก็คิดอยู่อย่างนี้ครับ นะครับ เดลโลนตีเร็วๆนะครับติดเดทนะครับน็อกศาสตร์เดทเข้าไปอีกแจกเดทคิดแจกเดทอาจจะดีนะครับลองไปดูนะครับ อันนี้แหวนอันนี้นะครับ ก็เป็น ประดับติดเดทแล้วกันครับอันนี้นะครับ ก็ประดับทุกอันนะครับ หาฟาร์มได้นะครับ map 10/1 10/10นะครับก็ลองไปหาฟาร์มกันดูนะครับเผื่อมันจะหล่นนะครับหรือไม่ก็มีเลือกนะครับมีเลือกนะครับ แนะนำนะครับถ้าเลือกได้นะครับก็อันแรกนะครับ <laughs> แหวนธรรมดาครับว่าแหวนชุบนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความได้เปรียบให้ทีมเราอยู่แล้วครับอันนี้นะครับส่วนมากเขาจะเลือกกันอยู่แล้วครับแหวนชุบ นะครับถ้ามัน drop ได้ยิ่งดีครับอันนี้นะครับอันดับหนึ่งน่าจะเป็นแหวนชุบนะครับ แล้วก็ต่อมาก็น่าจะเป็นแหวน damage นะครับแหวน critical นะครับประมาณนั้นแหละครับ แล้วก็แหวนติด death นะครับ หรือไม่ก็พวกติดสถานะช็อต stun อะไรอย่างนี้ครับลองเอาไปใช้ดูนะครับถ้าใครมีนะครับ ก็สำหรับรีวิว ประดับนะครับ หรือว่ารีวิวแหวนนะครับ <laughs> จะเรียกประดับหรือเรียกแหวนดี แล้วแต่ครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ